สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อจอยกับแฮปปี้คนเก่าคนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ แม่จุ๋มสุทธิดา รายงานตัวค่ะ จอย รายงานตัวค่ะ แล้วก็พี่แฮปปี้ แฮปปี้ พี่แฮปปี้รายงานตัวตนค่ะ ใช่ไหมลูก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกหนูเล่นเหนื่อยแล้ว ช่วงนี้พักผ่อน กำลังจะเตรียมตัวนอนค่ะ ก็เลยจะมาเล่นเกมหน่อยเนาะ จะเล่นเกมหน่อยเนาะ ให้น้องเล่นเกมเนาะ น้องเล่นได้ไหม น้องเพิ่งเหนื่อย จะเล่นได้ไหมเนาะ จะเล่นได้ปะแม่ น้องมันเล่นเหนื่อยแล้ว จะเล่นได้ไหมล่ะ เดี๋ยว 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 ให้น้องเล่น เดี๋ยว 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 ให้น้องเล่นอันนี้ อ่ะ จอย อ่ะ จอย อ่ะ จอย จอย จะวิ่งตามไหมเนี่ย อาเจิน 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 ห่วย เป็นอะไรคลานเหมือนพี่แฮปปี้เลย พี่แฮปปี้ก็คลานเล่นนะเนี่ย นั่งตาสลอนนี่คืออยากกินขนมเด้ เอาบ่สนใจละติ จับเลย จับ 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 เสียงยัง ยังนี่ จับ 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 ไม่ บ่สนใจเลย เอา เอา ออกกำลังกายนี่ แฮปปี้สอนน้องบ่ให้ออกกำลังกายติ บ่ แม่นั่นแหละสอนแฮปปี้กับจอยว่าออกกำลังกาย มีแต่กินกับนอน น่ะ ไปแล้ว พี่หนูไปแล้ว <laughs> มีการมองหน้าแม่ เอามองหน้า ติ้ว นิ้ว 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 อันนิ้ว นิ้ว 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 ฮิบ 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 เอา เล่นทำไม เอา ไปแล้วนะ ถ้างั้น กู๊ดไนท์ ไม่เล่นแล้ว เหนื่อยแล้ว กู๊ดไนท์ จอย ไก่ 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 ปะ ไก่ จะปักไหม จะจับไหม เฮ้ย เบื่อแล้วเด้ จักหยัง นอนก็ได้ นี่ นี่ ผู้นี้ ผู้นี้คือกัน นี่ จักหยังบ่ นอนกันดอก เฮ้ย จับก็บ่จับเนาะ แม่นจ่อย โอ้ แม่นแฮปปี้ เบิ่ง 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 จับก็บ่จับ ไปเนาะ ไปก่อนเด้อ เพื่อนๆ บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย Good night พ้อกันมื้ออื่นเด้อ